พวกนี้มันมักจะกินอยู่ตรงบริเวณช่องท้องกระเพาะ
อ๋
อ๋อ
อาหารต่างๆลำไส้ใหญ่แฝงกินกับเราอ่ะมันจะซ่อนอยู่แล้วมันก็ที่รับง่ามมือง่ามเท้าอวัยวะเพศเนี่ยเขาก็อยู่นะ
อ อื ม อืมอืม
เฮ้ย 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 เฮ้ยลุกไป ปีศาจ
ตัวสั่นอะไรไปหมดเลย
อันนี้อันนี้
เอามีอีกนะมีอีกมีอีก
อันนี้คือคิวที่สองแล้วอันนี้คือเป็นหมาแล้ว
อุ้ย อันนี้คือ ทำท่าเลยนะ
หมาแล้ว ไป ไปซะ
โอ้โห
เชี่ยหมา ไป เนี่ยเขาหอนเขาดิ้งเหมือนหมาเลยไหมล่ะ
อุ้ย
ตะกาย
อุ้ยเหมือนมาก
โอ้ย
อันนี้ที่เขาร้องอย่างนี้เกิดจากอะไรคะ
คือข้างในลึกๆเขาอะครับผมที่ว่าเขาอยู่ซ่อนอยู่โดยดึงออกมาดึงออกมาก็มา
อืม
อ๋อ
ควบคุมตัวร่างกายเขา
อ๋อ
ให้ทำอะไรที่แบบโดยที่เขาแบบไม่รู้ตัวแล้วไม่สามารถควบคุมตัวเองได้
ไม่รู้ตัว อ๋อ
โอ้
คือคนคนนี้เอาง่ายๆนะคนคนนี้เขาเขามีมีมีวิญญาณหลายดวงอยู่ในตัวเขาอยู่แล้วเพราะว่า
ครับ
อ๋อ
เขาโดนเพื่อนร่วมงานเนี่ยทำของใส่
โอ
ครับ
ทำของใส่
้
ทีนี้เขามาหาผมเหมือนกับโดนกันบ้างอะไรบ้างนู่นนี่นั่นน่ะจนมาหาผมมาหาครั้งแรกเนี่ยผมไม่รู้หรอกมันเป็นผีหมาอะไรหรอก
ครับ
ก็เข้ามาบอกเขาโดนของเข้ามาแบบหน้าตาเหมือนคนปกติเลยเหมือนคนไม่ถูกของหรอกแต่เมื่อเวลาเอามีดจี้ไปที่หัวปั๊บเนี่ยมันก็ดึงออกมาออกมาเป็นวิญญาณวิญญาณอันนี้คือวิญญาณหมา
ครับ
แรกๆเลยที่เข้ามาเนี่ยคือวิญญาณหมาก็เลยถามว่าไล่ยากไหมไล่ไล่โคตรยากเลย
อ๋อ
ทั้งตีทั้งเผาใช้ไฟต่างๆเนี่ย
อืม โอ้โห
มันก็ไม่ออกคือแบบเฮ้ยทำไมทำไม
เดือดจริง
ทำไมมันมันมันโหดร้ายทำไมทำ
อ๋อ
คนคนนี้ได้อะไรต่างๆเนี่ยนะต้องบอกว่าคนคนนี้ตอนนี้
อันนี้คืออ๋อ
เขาหายคือวิญญาณหมาเนี่ยไม่อยู่ในร่างเขาแล้ว
ครับ
แต่ตอนนี้เหลือแต่วิญญาณแค่วิญญาณคนแก่
อ๋อ
ที่อยู่ใน
อ๋อ
อืม
ร่างเขาต้องบอกกันว่าพวกจอมขมังเวทหรือนักเล่นไสยศาสตร์เนี่ยคือมันต้องเล็งเห็นผลแล้วว่าเขาทำใส่ผู้หญิงคนนี้เขาได้อะไรก็เหมือนกับสู้กันไปสู้กันมา
ครับ มีแบบนี้เข้ามานี่กี่เคสนะอาจารย์วันหนึ่งเนี่ยครับ
ผมรับลูกศิษย์วันหนึ่งเมื่อก่อนเยอะๆนี่ก็สองสามร้อยคนนะ
โอ
ต่อวันนะ
้
หลักร้อยต่อวันอะไรเงี้ย
พอใช่ไหมคะวันหนึ่ง
วันหนึ่ง
อันนี้คือแล้วแล้วเคสเคสเคสแบบนี้คือผีเข้าอย่างเงี้ยมาตลอดไหมครับ
มาตลอดครับมาตลอดแล้วผมรับอาทิตย์หนึ่งครั้งเดียวคือทุกวันเสาร์ผมไม่รับทุกวัน
อ๋อ
ผมรับเฉพาะวันเสาร์เท่านั้นอย่างแรกเลยคือวิญญาณต่างๆต่างๆเนี่ยบางทีอ่ะมันก็สิงสู่เข้าร่างโดยง่ายดาย
ครับ
อ่าฮะ
อย่างที่สองคือเจ้ากรรมนายเวร
ครับ
อย่างหมาตัวเนี้ยยังคิดว่าเฮ้ยอาจจะเป็นเวรกรรม
ครับ
หรือเจ้ากรรมนายเวรเขาในอดีตที่เขาเคยกระทำในอดีตกับหมาตัวนี้แล้วเขาแล้วหมาตัวนี้แค้นอาจจะเหมือนกับหมาแม่ลูกอ่อนเรื่องต่างเนี่ย
อืม ครับ
อืม
แล้วไปฆ่าไปยิงทิ้งอย่างเงี้ยวิญญาณก็เลยจ้องที่ทำร้ายเนี่ยมันก็เป็นตัวนี้แล้วตอนนี้ที่เหลืออยู่ก็คือวิญญาณคนแก่ที่อยู่กับเขา
ครับ ครับ
ที่บางทีก็กำเริบเรื่องต่างแต่ก็รักษากับผมจน ตอนนี้วิญญาณหมาเนี่ยไม่อยู่ในร่างเขาแล้ว
อ๋อ
อ๋อ
ตอนนี้ก็เหลือแต่วิญญาณคนแก่แล้วเขาดีขึ้นเขาก็มาตัวมาช่วยสำนักผมตอนนี้ก็
อ๋อ
อยู่กับผมอยู่ที่สำนักผมคอยดูแลและช่วยเหลือเรื่องต่างเนี่ยในสำนัก
อ๋อ
อาจารย์ครับแล้วมีแบบคนมาแบบลองของไหมอาจารย์แบบเฮ้ย
มันมันก็มีมันก็มีนะครับเพราะว่า
ท้าทายแบบ ไม่เชื่อว่ะลองดูดิอะไรอย่างเงี้ยแน่จริงอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์
มันก็ คือคือถามว่าลองของแบบนั้นน่ะมีมีไหมคือนอกจากโซเชียลเนี่ยคือคำด่า
ครับ
จะด่ากันในโซเชียลต่างๆเฮ้ยของปลอมหลอกลวงหาแดกอะไรต่างๆที่พิมพ์ด่าแต่ว่า
อืม
ครับ
ไอการลองของจริงปั๊บเนี่ยคือก็ลองมาจริงๆว่า
อ่าฮะ
เฮ้ยมึงแน่มึงมึงแน่หรือเปล่ามึงเจ๋งไหมเนี่ยมันมีอยู่ช็อตหนึ่งตอนที่ผมนอนอยู่ที่กรุงเทพนะก็นอนหลับอยู่คนเดียวนะก็เหมือนลักษณะตัวเองที่ทำไมกูขยับได้วะเราก็เลยมองตาดูปั๊บมันเป็นกลุ่มควันเนี่ยขึ้น
ครับ อืม
อ๋ออ๋อ
มา
ครับ
เป็นควันเลยนะถ้ามองแม่งมันจะเหมือนแบบในหนังเวอร์วังอลังการหรือเปล่าแต่มันคือเรื่องจริงอ่ะ
อืมอืม ค่ะ
ก็ดูวันนี้ไอชิบหายแล้วกูนะขึ้นมาเป็นตัวเลยทำไมกูขยับไม่ได้นะนะแต่ทีเนี้ยผมถูกปลูกฝังอยู่แล้วว่าจิตใจเราเนี่ยถูกฝึกให้แข็งแกร่งถ้าจิตใจเราไม่กลัวแล้วอะไรก็ทำเราไม่ได้
ครับ ครับ
ผมก็ดิ้นแล้วก็ด่าไปเลยเฮ้ยอะไรวะแล้วก็ท่องสวนไปนะแล้วสักพักเนี่ยร่างกายมันก็คือกลับคืนมานี่คือการลองของหรือแม้กระทั่งนั่งนะเอาไปรอก็ไปรอที่คลินิกทำฟันอ่ะ
อ๋อ อืม
ครับ
พาพ่อไปทำฟันก็นั่งอยู่ข้างล่างเนี่ยผมไม่ชอบนั่งอะไรที่มันแบบอยู่ข้างในอะไรก็นั่งอยู่กับพื้นเนี่ยสักพักตะปูเนี่ยตอกฝาโลงอ่ะตกดังแป๊กแป๊กแป๊กเหี้ยตะปูอะไรวะเนี่ยงงอเป็นตะปูตอกฝาโลงเนี่ยลงมาอยู่หน้าผมเนี่ย
ครับ
ตกลงมาเองอย่างเงี้ยเหรอคะ
ตกลงมาเนี่ยเออ
ตอนนั้นไปไป
ทั้งที่ตรงนั้นคือโรงพยาบาลหรือ
โรงพยาบาล
ก็ถูกอยู่โรงพยาบาลอ่ะมันมากับลมมาพวกเนี้ย
ว่ายังไง เออแล้วมาได้ไง
ก็มันส่งพระพายโอมพระบุญพระพายอ่ะต่างๆเนี่ยมันก็ส่งมากับลมมันเล็กๆอ่ะมันก็ตกลงมางองอผมยังเคยลง
อ๋อ อ๋อ
Facebook เลยเมื่อก่อนเนี่ยตอนใหม่ๆนะ
อ๋อ
ครับ
แต่หลังมามันก็เป็นเรื่องที่มันชินไปแล้วอ่ะ
อืม
เออแปลกนะ งงมากเลย
คือสมัยเนี้ยคนมักจะไม่เชื่อสาเหตุคืออาจจะลองกันเพราะ
อ๋
ครับ
ผมอยู่ในที่สว่างไง
อ อ๋อ
ครับ
ใช่ไหมคนอื่นมันอยู่ในที่ที่ที่แบบเฮ้ยผมไปช่วยใครไม่รู้หรอก
อืม
บางทีเนี่ยเขาอาจจะ ได้ค่าจ้างมาแพงก็ได้
ครับ
แล้วผมไม่ขัดเขาอย่างเงี้ยการฆ่าคนที่ไม่ผิด
อืม
อืม
กฎหมายอ่ะคือการทำของใส่กัน
อืม
อืมอืมอืม
เอาถูกไหมถ้าเกิดคุณไปจ้างมือปืนเนี่ยเขาสาว
ค่ะ อือฮึ
เขายิงทิ้งแต่ถ้าเกิดตัวผมเนี่ยตัวเขาเนี่ยไปจ้างพวกสิ่งเหล่านี้ที่เป็นของจริงนะ
ค่ะ
ครับ
อย่างเช่นประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยเฮ้ยเราต้องการให้คุณตายแล้วกัน
อืม
คุณอาจจะมีมรดกเป็นร้อยล้านพันล้าน
ครับ
คุณต้องการที่จะได้มรดกจากเขาเนี่ยโดยที่ไม่จ้างมือปืนและใครไม่สามารถสาวไส้ได้ว่าเฮ้ย
ค่ะ
เออ
คุณคือคนบงการก็ใช้วิธีนี้
อืม ค่ะ
ล่าสุดที่มาจากเชียงใหม่เนี่ยมูลค่าในตัวเขามาเป็นพันล้านอ่ะคือ
อืม
โอ้
เขาโดนของมาจนแบบเบอร์เลยเบอร์มาหาผมเนี่ยแล้วเขาบอกว่าถ้าเกิด ผมรักษาเขาหายเขาจะถวายเงินให้หนึ่งแสนบาทเขาหายแล้วก็ถวายผมจริงหนึ่งแสนบาทงานไหว้ครูเนี่ย
ครับ
อืม
คนที่ทำใส่ก็คือคนที่ได้ผลประโยชน์เมื่อเขาตาย
อืม
อืม โอ้
ขนลุกเหมือนกันนะพี่บอลนะแล้วก็เมื่อกี้นะคะก่อนที่จะเข้ามาข้างในรายการเมื่อกี้หนูเห็นอาจารย์เดินใช่ไหมสังเกตเนี่ยข้างหลัง
อ่า
อ๋อข้างหลังเหรอ
เป็นไงอาจารย์โชว์หน่อยได้ไหม
อ๋อได้ได้ได้ปะโถ
ดูข้างหลังหน่อย
โหเต็มเลย
ก็เนี่ย
เป็นพวงเลยนะคุณผู้ชม
โอ้โห
คือคือ
อาจารย์
เป็นไงล่ะโอ้โหนี่ไงขนลุกขนลุก
ก็เป็นเครื่องรางที่กันได้
จับได้อยู่นะอาจารย์
จับได้จับได้จับได้เลยจับได้เลย
ได้นะคะ
อาจารย์นี่อะไรครับ
อันนี้แม่เป๋อ
แม่เป๋อ
พ่องัดแม่งัด
เป็นไง พี่บอสยกสูงหน่อย
อ๋อยก
ลองขออนุญาตนะคะ
โอ้โห
โอ้โหหนักด้วยนะ
อันนี้มันเป็น หนักหนักอันนี้มันเป็น
อาจารย์หนักนะ โอ้โห
ตระกูลพวกงั่งพวกพญางั่งอะครับมันไม่ใช่งั่งสมัยใหม่คืองั่งโบราณหรืองั่งฐานดินพวกนี้มันสามารถกันได้กัน
อ่ะพี่วัดจับเลย
โอเค
สิ่งที่ไม่ดีได้อะ
โหดูดิคุณผู้ชม
ใช่ก็เครื่องรางที่ผมเล่นผมขายทิ้งผมไม่ใช้พวกเนี้ย
ดูกัน ดูกันชัดๆเลยนะคะ
อาจารย์ครับแล้วอาจารย์ได้สักไหมอาจารย์ครับ
ผมไม่ได้สักผมเป็นคนสักให้เขา
อ๋อ
อ๋อเป็นคนสักให้เขา
อาจารย์ไม่สัก
แต่ผมไม่ได้สัก
โอ้สาธุครับอาจารย์ขอบคุณครับ
ได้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 
หนักมากเลย
สุดยอดมากโอ้หนักจริง
นัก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 
หนักอ่ะและ <laughs> ต้องผูกกับเอวนะ
โอ้โห
แล้วก็เดินหนูได้ยินละได้ยินเสียงเอ๊ะ
คือมันคือคือคือบางอย่างในเครื่องรางเนี่ยมันก็ต้องลองนะผมลองแล้วดีอ่ะเขาบอกคนโบราณอ่ะคือพระธุดงค์เนี่ยเขาใช้ไง
เสียงอะไร อืม ค่ะ
ครับ
ตอนแรกผมเขาบอกเฮ้ยเครื่องรางพวกนี้เป็นเครื่องรางไม่ดีนะต้องเลี้ยงด้วยประจำเดือนอะไรต่างๆจริงแล้วไม่ใช่หรอก
อ๋อ
คือประจำเดือนอะไรต่างๆเนี่ยคือมันเครื่องรางสมัยใหม่ๆแล้วที่ว่าเป็นงั่งสมัยใหม่สมัยโบราณเนี่ยพวกนายฮ้อยโบราณหรือว่าพระเนี่ยเขา
ครับ ครับ
อืม
ใช้เข้าป่าเพราะกันสิ่งไม่ดีสิ่งชั่วร้าย
อืม
สิ่งที่มองไม่เห็นมันคือเทวดาชั้นกามาจรอ่ะที่อยู่ที่เอวอ่ะ <laughs> ใช่
ครับ ครับอ๋อแล้วแล้วเวลาบูชาเนี่ยอาจารย์แบบต้องบูชาอะไรเขาครับแบบ
กรวดน้ำให้เขาอย่างเดียวสร้างบุญสร้างกุศลเขาก็ได้บุญกับเราด้วย
กรวดน้ำอย่างเดียวใช่ไหมอืม อาจารย์ครับนอกจากผีหมาแล้วยังมีผีงูด้วยอาจารย์
เพราะผีงูมีเหมือนกันครับน่าจะเป็น
ไม่เคย
คือคือตำรวจต้องเป็นตชดคนนี้แล้วกันโคตรอึดเลย
ครับ
นะเกิด
อ๋อ
ใครเคยได้ดูคลิปที่ว่าผีงูที่ออกข่าวอะนะ
ครับ
เออเขาบอกอาจารย์ตีเลยเคี่ยนเลยแส้เลยทุกอย่างไฟเทียนอะไรต่างๆเนี่ยคือเขาทรมานเหมือนกับเขาไปกินไข่งูหรือกินเนื้องูมาไม่รู้อ่ะกินงูเจ้าที่อ่ะสุดท้ายเนี่ยมาลาวีแล้วมา
ครับ
มามาสิงสู่ตัวเขาอ่ะทำให้ตัวเขามีกิริยาเหมือนงูเลย
ครับ
เลื้อยสั่นอะไรอย่างเงี้ยอยู่ดีๆก็แบบเหมือนกับมาแฝงเขาอ่ะ
ค่ะ
อืม
ซึ่งเขาเป็น คือรับราชการมาเสียบุคลิกมาหาผมสามเที่ยวหาย
ครับ
โดนตีทุกเที่ยวโดนฟาดแบบแรงๆหนักๆสิ่งเหล่านี้มันคือวิญญาณอาฆาต